และนี่ก็คือผลหมาป่าใน map วันพีชต่างๆ มาดูกันว่าแต่ละ map เนี่ยจะทำมาได้เท่แค่ไหนนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเติม game pass หรือว่ากดผลปีศาจเนี่ยก็สามารถไปใช้บริการได้ที่ร้าน Bubble Shop เลยนะครับ แถมยังมีบริการอื่นๆนะครับให้เลือกใช้งานอีกเพียบเลย ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้าน Bubble Shop มาโยนกับ map แรกนะครับก็คือ map King Legacy เลยนะครับผมเที่ยว map นี้มา map แรกก็ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าผลใน map นี้ค่อนข้างกระจอกเลยแหละนะฮะผมก็เลยเอามา map แรกนะครับให้มันจบๆไปนะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมากินผลปีศาจก่อนนะครับในคลิปนี้ก็จะมาเล่นเป็นในเรื่องของผล Wolf นะฮะหรือว่าผลหมาป่านั่นเอง ผมนะครับเปิดถามไปในชุมชนแล้วนะครับว่ามี map ไหนบ้างนะครับที่มีผล Wolf นะสรุปก็คือมันไม่พ้น Master Pirate Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy นะครับไม่ค่อยมี map ไหนทำเลยนะสำหรับผล Wolf นะก็เลยได้มาแค่สาม map นะครับในคลิปนี้ และนี่คือหน้าตาของผล Wolf ใน map นี้นะครับหรือว่าผลหมาป่านั่นแหละนี่เลย กินเข้าไปเลยครับ eat รสชาติแย่มาก oh my god ผมกินหมาเอ็มวันไม่ได้นะครับตอนที่ไม่แปลงร่างทุก skill นะครับน่าต้องแปลงร่างหมดเลยนะเนี่ยไม่สามารถใช้ได้สัก skill เลยนะครับมาครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มจาก skill แรกเลยนะครับเป็น skill Z ครับผมกลายร่างนะครับก็คือการแปลงร่างนั่นแหละ นี่ เฮ้ยมันเท่นะเว้ยโหมีหนวดด้วยนะครับมีหนวดแบบนี้นี่มันพี่ชายของโรบินนี่หว่าแต่ถ้าให้พูดถึงโมเดลนะครับโมเดลทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับโมเดลแบบนี้สมจริงอะไรอย่างงี้นะครับคุณดูดิรายละเอียดโคตรดีอ่ะกล้ามแบบเป็นมัดๆเลยอ่ะแต่เรื่องของ skill นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะยังไงมันก็เป็นพี่ชายโรบินนะครับ skill มันต้องดีอยู่แล้วนะฮะดีกีพี่ชายโรบินเลยนะเว้ยนี่ครับเราสามารถ เอ็ม วัน ได้นะครับหลังจากที่แปลงร่างแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรครับแค่สามารถต่อยได้แค่นี้เลย skill ถัดมาครับเป็น skill X ชื่อว่าลูกเตะต่อเนื่องนะครับผมอลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเล็งได้ด้วยนะครับปล่อยไปเลยนะครับ เฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเว้ย นี่มันคือการเตะต่อเนื่องครับคล้ายๆกับ Black Leg อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เตะนานขนาดนั้นนะครับเตะแค่แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว ประมาณเอ่อ ศูนย์จุดห้า วิครับประมาณนั้นแต่ว่า damage แรงนะเว้ย damage เป็นหมื่นเลยอ่ะมันดูดีกว่าผลบิ๊กมัมเยอะเลยนะครับ damage อะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าผลมันแค่ระดับ uncommon เองนะครับแต่ว่าราคา Robux นี่มันจะแพงไปไหนว่าห้าร้อยเลยนะเว้ยมาครับต่อกันที่ skill C เลยนะครับลูกเตะสลาตันนะครับแค่ชื่อก็เท่แล้ว ปิ้ว ประมาณนี้ <laughs> ดูกระจอกมากเลยอ่ะแล้วก็ skill สุดท้ายครับคืนพระจันทร์เต็มดวงเฮ้ยนี่มัน เฮ้ยเดี๋ยวนะมาครับหมาป่าเดียวดายออกล่าไปเลย นี่ เฮ้ยถือว่าเท่นะเว้ยทำไมในเกมนี้เขาไม่ชอบทำผลที่แบบสายแปลงร่างให้มันดีๆวะไม่ว่าจะเป็นพวกเสือหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับคือเขาจะทำให้มันแบบดูกระจอกอะไม่รู้เหมือนกันว่าแค้นอะไรมาหรือเปล่านะก็ประมาณนี้ครับใน map King Legacy ครับสำหรับผล Wolf นะหรือว่าผลหมาป่านั่นแหละนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันใน map ต่อไปเลยนะครับไป let's go ครับผมและ map ต่อมานะครับก็คือ map นี้เลย Master Pirate นะครับนี่ครับผลเป็นระดับ Epic เลยนะฮะนี่คือโมเดลนะครับดูน่ารักฟุ้งฟิงมากไม่น่ากินเลยอ่ะนะครับแต่ว่าก็ต้องจำใจกินนะครับผมสามารถ เอ็ม วัน ได้เลยนะครับสำหรับใน map นี้นะโดยที่ไม่ต้องแปลงร่างนะครับเอฟเฟกต์ก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยเลยใช้ได้นี่สวยมากเอฟเฟกต์สวยมากฟึบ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 ประมาณนี้ครับนี่คือ เอ็ม วัน นะครับแล้วก็ skill แรกนะครับ skill Z Wolf Cow Slash นี่ สามารถใช้ skill ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องแปลงร่างนะฮะ skill นี้นะครับก็จะเป็นการข่วนรัวๆนะครับประมาณนั้นไม่รู้ใช่หรือเปล่า เออเนี่ยประมาณนี้เป็นการข่วนรัวๆนะครับโอ้โหโคตรเท่อะมาครับ skill Z อีกรอบนึง ข่วนไปเลยนี่โคตรเท่แล้วก็ skill X นะครับผม นี่ครับเป็นการหอนแบบนี้ดูมาอีกรอบนึงครับ skill X นี่ โอเคครับแล้วก็ skill ถัดมา skill C Wolf Smash นะครับ ดูไม่ชัดอะนะครับเดี๋ยวขอดูใหม่อีกรอบนึงดูใหม่อีกรอบนึงไปเลย นี่ประมาณนี้ ระหว่างที่พุ่งไปนะครับมันก็จะข่วนด้วยนะฮะพอข่วนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทุบพื้นอะไรประมาณนั้นแล้วก็ skill สุดท้ายครับ skill V Transformation นะครับเป็นการแปลงร่าง นี่เลยโมเดลหมาอาจจะคุ้นๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันคือหมาของเมงูมินะครับก็สามารถ เอ็ม วัน ได้เหมือนเดิมนะครับนี่เลยชึบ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 ประมาณนี้ครับนี่คือ เอ็ม วัน นะฮะโอเคครับแล้วก็ skill แรกครับ skill Z Wolf Claw Slash เหมือนเดิมนะครับกดค้าง อุ้ยไม่ต้องกดค้างนะครับเรากดแค่ทีเดียวมันก็ออกไปเลยนะครับผมจะเปลี่ยนจากการฟันไปด้านหน้าครับจะฟันรอบตัวแทนนะฮะประมาณนี้ นี่นี่มันดาบเวอร์จิลหรือเปล่าวะเอามาอีกรอบนึงครับ นี่โคตรเท่เลยแล้วก็ skill X นะครับผม น่าจะคำรามเหมือนเดิมนะฮะ อ่าประมาณนี้ ก็เอฟเฟกต์เยอะขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะใหญ่ขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะแล้วก็ skill C นะครับ Wolf Smash ว้าว ต่อยสามครั้งครับแล้วก็อะไรเนี่ยสายฟ้าขึ้น น่าจะ buff ความเร็วขึ้นที่เลยครับผมสำหรับสายฟ้าเมื่อกี้ที่มันขึ้นตรงตัวนะครับเอามาอีกรอบนึงครับ ตุ้มตุ้มตุ้ม นี่ครับแล้วก็สายฟ้าขึ้นแบบนี้วิ่งไปเลยเจ้าหมาแล้วก็ skill F นะครับชื่อว่า Wolf Sprint อ้าว ทำไมออกไปแค่นี้อ่ะหมดแล้ว ออกไปแค่นิดเดียวเองอ่ะเอาใหม่ดิ อ๋อมันคือการเอาไว้เคลื่อนที่นะครับสำหรับ skill นี้นะวิ่งบนน้ำได้แบบนี้เลยนะฮะนี่วิ่งเป็นนารูโตะเลยอ่ะแต่น่าเสียดายตรงที่ตอนที่เราวิ่งเนี่ยมันไม่ทำ damage นะครับ damage ไม่เข้านะครับไม่โดน damage แล้วพอปล่อยก็หายไปเลยนะครับโอเคเข้ามาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาใช้ skill มันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเป็นครั้งสุดท้ายละ skill Z ครับผม skill X skill C แล้วก็ skill F ครับนี่เลยประมาณนี้หมดแล้วและนี่ก็คือผล Wolf นะครับใน map Master Pirate นะครับผมก็ถือว่าทำมาได้เท่แล้วก็ดูดีมากๆเลยนะครับ skill ก็สวยมากเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันใน map ต่อไปเลยนะครับไป let's go ครับผมและ map ต่อมานะครับก็คือ map นี้เลย Blox Fruits นะครับก็จะเป็น map สุดท้ายแล้วนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาใช้ผล Wolf ใน map นี้เลยนะครับมันก็ไม่เชิงว่าเป็นผล Wolf นะครับมันคือผล Tiger ที่ติด mutation นะครับเป็นผล Wolf นะประมาณนั้นนี่ครับตรงนี้เลยกดเข้าไปวิวนะครับแล้วก็กด equip มาเรียบร้อยครับได้มาแล้วผล Werewolf นะครับก็ไม่สามารถ เอ็ม วัน ได้นะครับแต่ว่าสามารถใช้ skill ได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องแปลงร่างนะมาเริ่มจาก skill แรกเลยนะครับเป็น skill Z นี่กดค้างครับ ก็เป็นการยิงเอฟเฟกต์หมาป่าแบบนี้นะมาครับเอาใหม่อีกรอบนึงชื่อว่า Finger Revolver ด้วยนะครับท่านี้ นี่เลยยิงออกไปหมาก็จะโดดแบบนี้ครับแล้วก็ระเบิดโอ้ยโคตรเท่อีกรอบนึงครับนี่เลยยิงไป แล้วก็ตูมแล้วก็ถัดมาครับสกิล X จะเป็นการเตะลมออกไปด้านหน้านะครับแล้วก็ระเบิดนะซึ่งท่านี้นะครับจะมีแบบบนฟ้าด้วยนะครับโอเคมาอีกรอบนึงครับแต่ว่ารอบนี้จะใช้บนฟ้านะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเตะไปเลย นี่ ก็จะเป็นแนวนอนแทนนะครับบนพื้นจะเป็นแนวตั้งครับบนฟ้าจะเป็นแนวนอนอะไรประมาณนั้นมาครับสกิลถัดมาครับเป็นสกิล C นี่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรนะครับมาครับอีกรอบหนึ่ง ตูมนี่เลยแล้วก็สกิล F ครับ Body Flicker พุ่งไปเตะ อืมมาอีกรอบหนึ่งพุ่งไปเตะ ป๊าบโอ้โหตายเลยโคตรแรงคือความเก่งเนี่ยไม่ต่างจากโลกแรกเลยนะครับไอ้มันพวกนี้นะมันก็เลยเออตายง่ายนะครับโหเตะทีเดียวครึ่งหลอดอะโอเคครับแล้วก็สกิลถัดมาครับเป็นสกิล V นะ Transformation นะครับเป็นการแปลงร่าง นี่เฮ้ยแล้วพี่แกมีผมกับมงกุฎได้ไงวะเนี่ยโอ้โหกลายเป็นหมาเทสดีเลยอะโมเดลก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ ตอน dash นะครับตอนกระโดดก็จะมีเอฟเฟกต์ม่วงๆแบบนี้นะครับตอนยืนเฉยก็จะมีไฟสีม่วงขึ้นตรงพื้นแบบนี้ด้วยนะครับเท่มากแล้วก็ทีเด็ดเลยนะครับเราสามารถ เอ็ม วัน ได้แบบนี้เลยนี่ เป็นผลสายสแปมที่ขี้โกงมากๆเลยครับสำหรับผลนี้นะแล้วก็สกิลแรกครับสกิล Z Finger Revolver ครับเหมือนเดิม นี่ครับยิงออกไปด้านหน้าแบบนี้แล้วก็ปล่อยออกไประเบิดประมาณนี้เลยครับแล้วก็สกิลถัดมาครับเป็นสกิล X นี่ประมาณนี้ครับโอเคลองบนฟ้านะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงเหมือนเดิมปะ อ่าเหมือนเดิมครับ นี่จะเป็นเป็นแนวนอนแทนนะฮะจากแนวตั้งแล้วก็สกิล C นะครับผม เป็นการพุ่งไปข่วนรัวๆนะครับแล้วก็ต่อยลงมาฮะประมาณนั้นแล้วก็สกิล F พุ่งไปเตะนี่ เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนึงครับเขาแบบใกล้ๆเลย นี่ครับผมถีบไปเลยแล้วก็สกิล C นะครับเดี๋ยวลองกดค้างดู เอ้ยนี่ไงกดค้างได้ครับสกิล C นี่ จะเป็นการจับเข้า cutscene นะครับเตะต่อยแล้วก็ถีบครับประมาณนั้นแต่ว่าการที่เราเนี่ยจะใช้ท่า cutscene ได้นะครับเราต้องเก็บเกียร์ตรงนี้ด้วยนะเป็นไฟ meter นะครับให้มันขึ้นเป็นไฟก่อนนะครับพอมันขึ้นเป็นไฟแล้วเนี่ยมันถึงจะใช้ได้นั่นเองโอเครอแป๊บนี่ไงขึ้นมาแล้วจากนั้นครับก็จะสามารถใช้ cutscene ได้แบบนี้เลย ถีบ ตายเลยอ่ะอุ้ยอะไรเนี่ยจุดอะไรก็ประมาณนี้ครับนี่คือเวอร์ชั่นที่แปลงร่างแล้วนะครับแต่ยังไม่หมดนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจไปเพราะผลนี้นะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งหมดสามร่างเลยนะครับซึ่งร่างสุดท้ายนะครับเราต้องเก็บเกียร์ตรงนี้นะครับให้เต็มนะแล้วก็กด V อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เลย ก็จะเป็นการแปลงร่างแบบนี้ครับอีกรอบหนึ่งเป็นโหมดเอาจริงนะครับโหมดโกรธก็จะเปลี่ยนจากสองขาครับมาเป็นสี่ขาแบบนี้เลยนะครับนี่เร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้นแน่นอนมาสกิลแรกครับสกิล Z โดนบอลเตะสวน มาดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ กดค้าง นี่ ปิ้ว ประมาณนี้ แล้วก็ skill X แล้วก็ยิงไปเลย โหโคตรเท่ แล้วก็ skill C นี่เลย โอ้ยหมด overheat หมดแล้ว แล้วต้องรอนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะ ให้ควันตรงนี้หายไปก่อนนะครับ เพราะมันร้อนเกินไปฮะ overheat นะครับ ไม่สามารถแปลงร่างได้ โอเคเรียบร้อย มาแปลงร่างเลยครับ อีกรอบหนึ่ง นี่ โอ้เท่มากอะร่างนี้โคตรเท่เลยนะครับ skill Z ใหม่ครับ มา นี่ประมาณนี้ บึ้ม skill X ปล่อยไปเลย โหโคตรแรง แล้วก็ skill C ครับ กดค้างได้ปะ น่าจะไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ skill C หรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ skill F นะครับผม นี่ skill F ครับจะเปลี่ยนไป เป็น combo แบบนี้ จากตอนแรกแค่พุ่งไปเตะนะครับ เฮ้ยหมอนไม่เกิดแล้วเร็วอืม combo โหโคตรเท่ เท่มาก และนี่คือทั้งหมดครับสำหรับผลหมาป่าในแบบวันพีชต่างๆ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ตอนนี้ครับก็ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องให้คะแนนกันแล้วนะครับ เริ่มจาก map แรกเลยนะครับ King Legacy จะว่ายังไงดีอ่ะ คือผลมันเป็นแค่ระดับ Uncommon นะครับ ผมก็ไม่อยากจะตัดสินอะไรมันเยอะนะ เต็ม สิบ ครับ ผมให้ไปสัก สี่ คะแนนแล้วกัน สี่ คะแนนนี่คือผมให้สำหรับโมเดลเลยนะครับ รายละเอียดถือว่าดีเลยนะฮะ แล้วก็ map ถัดมาครับ Master Pirate นะฮะสำหรับ Master Pirate ครับโมเดลถือว่าเท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ครับก็ถือว่าสวยนะฮะ แต่น่าเสียดายครับที่ skill การโจมตีเนี่ยมันมีน้อยไปหน่อยนะครับ มันมีน้อยมากๆเลยนะ ที่น่าเสียดายสุดๆคือ skill F นะครับ มันมีเอฟเฟกต์มันมีทุกอย่างแล้วอะนะครับ แต่ว่าไม่ทำ damage เว้ย คือมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะ แค่เอาไว้เดินทางได้มันไม่พอหรอกนะครับ เพราะงั้นเต็มสิบนะครับให้ไปทั้งหมด หก คะแนนละกันนะครับ แล้วก็ในแบบสุดท้ายครับ Blox Fruits แบบนี้ครับโมเดลถือว่าทำมาได้สวยมากๆเลยนะครับ เอฟเฟกต์คือใส่มาแบบจัดหนักจัดเต็มมาก แค่คุณยืนเฉยๆอ่ะก็มีเอฟเฟกต์ขึ้นแล้วนะครับ พวก dash พวกกระโดดครับมีเอฟเฟกต์ครบนะฮะ สามารถใช้ได้ทั้งหมด สาม ร่างครับ ร่างมนุษย์ ร่างหมาป่า แล้วก็ร่างโกดนะครับ แต่น่าเสียดายตรงที่ร่างมนุษย์กับร่างที่แปลงร่างเป็นหมาป่าเนี่ยเอฟเฟกต์หรือว่า skill นะครับมันไม่ค่อยต่างกันนะฮะ ผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นนะครับผลนี้ได้ไปทั้งหมด แปด คะแนนครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะสักคนละหนึ่งครั้ง ในคลิปหน้าครับอยากดูผลอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม